เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผม นายอดินันท์ สินคง ตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านวังน้ำขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ กระผมได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนั้น มีทักษะที่สำคัญประกอบด้วย ทักษะการฟัง ทักษะการอ่าน ทักษะการพูด และทักษะการเขียน ซึ่งแต่ละทักษะนั้น เป็นทักษะที่มีความสำคัญต่อการสื่อสารระหว่างผู้คน และการดำเนินชีวิตประจำวันทั้งสิ้น โดยเฉพาะในปัจจุบัน เทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และต้องเรียนรู้อย่างถูกต้อง และในบางครั้งเราจะเห็นได้ว่าเด็กๆนักเรียนของเรานั้น ประสบปัญหาด้านการสื่อสาร เช่น การพิมพ์ข้อความ หรือการใช้คำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE หรือแม้แต่การเขียนรายงานเชิงวิชาการ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจากนักเรียนขาดพื้นฐานการอ่านและการเขียนที่ถูกต้อง ดังนั้นเพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้นักเรียนมีความพร้อมที่จะใช้ภาษาไทยในการสื่อสารอย่างถูกต้อง กระผมได้เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านและการเขียนภาษาไทย ซึ่งพื้นฐานของการอ่านและการเขียนภาษาไทยนั้น เกิดขึ้นจากการผสมคำระหว่างพยัญชนะและสระภาษาไทย และในชั้นเรียนของกระผมนั้นได้ประสบปัญหา นักเรียนไม่สามารถจดจำพยัญชนะและสระภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง กล่าวคือ นักเรียนสามารถท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าพยัญชนะตัวใดคือนอหนู หรือสระเอียเขียนอย่างไร กระผมจึงมีแนวคิดว่า ถ้าหากกระผมนั้นสร้างสื่อที่นักเรียนสามารถเข้าถึงและเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในทุกๆที่ทุกๆเวลา น่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องการอ่านและการเขียนของนักเรียนได้ กระผมจึงนำปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้น ไปเสนอต่อที่ประชุม ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านวังน้ำขาว หรือ PLC เพื่อระดมความคิดจากผู้บริหาร คณะครู ผู้มีประสบการณ์ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหา การอ่าน การเขียนภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านวังน้ำขาว จากนั้นกระผมได้จัดทำวิดีโอเกี่ยวกับการอ่าน การเขียน พยัญชนะไทย สระภาษาไทย รวมถึงการผสมคำ การอ่านสะกดคำ และวิดีโออื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน แล้วอัปโหลดขึ้นแพลตฟอร์ม YouTube โดยใช้ชื่อช่องว่า Kru Zabb เพื่อให้นักเรียนสามารถรับชมและเรียนรู้ได้อย่างสะดวกในทุกๆที่ทุกๆเวลา และยังได้ประดิษฐ์สื่อประเภทบัตรคำ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกผสมคำตามจินตนาการ และจากการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน รวมไปถึงการทบทวนนอกเวลาเรียน โดยใช้วิดีโอฝึกทักษะการอ่านการเขียนจากช่อง Kru Zabb ผลปรากฏว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านออกเสียงคำและการเขียนภาษาไทยที่ดีขึ้น โดยสังเกตจากการสอบอ่านในชั้นเรียน และผลคะแนนการเขียนตามคำบอก นอกจากนี้กระผมยังได้ทำแบบสำรวจความพึงพอใจของผู้ปกครอง หรือผู้ที่ได้เข้ามารับชมวิดีโอการฝึกทักษะการอ่าน การเขียนจากช่อง Kru Zabb โดยภาพรวมนั้นได้รับทั้งคำชื่นชมและข้อเสนอแนะ ซึ่งกระผมนั้นจะนำข้อเสนอแนะเหล่านั้นไปพัฒนาเทคนิคการสอนและจัดทำสื่อ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนต่อไป สุดท้ายนี้กระผมขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเคยมีรับสั่งกับครูวิทย์อนันตะ อดีตครูใหญ่โรงเรียนวัดหนองฝาด ตำบลวัดเกาะ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2501 เพื่อเป็นกำลังใจ แรงบันดาลใจ และแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ครูต่อไป โดยมีเนื้อความว่า เป็นครูใช่ไหม ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี สวัสดีครับ